ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา เลือกเว็บเบราว์เซอร์ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือก Google Chrome นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป
พิมพ์ในช่อง URL www.sa.msu.ac.th/communitysystem
เข้ามาหน้าแรกจะมีหลักการและเหตุผล ความเป็นมา ปุ่มเข้าสู่ระบบ เลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีช่องให้กรอกรายละเอียดเพื่อค้นหาโครงการ บุคคลทั่วไปที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบสามารถค้นหาโครงการได้ สามารถส่งออกได้เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น เลือกรายละเอียดย่อยของโครงการแต่ละคณะ เช่น เทคโนโลยีสารสนเทศ กดค้นหา ก็จะปรากฏโครงการของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศขึ้น เราสามารถส่งออกหรือดาวน์โหลดโดยกดปุ่มที่ส่งออก ก็จะดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ Word เราสามารถเปิดดูได้เป็นไฟล์ Word ต่อไปจะเป็นการ Login เข้าสู่ระบบนะครับ การ Login เข้าสู่ระบบ การเข้าใช้งานระบบมี 3 ระดับ ดังนี้ 1. ระดับผู้ดูแลระบบ 2. ระดับสำหรับผู้รับผิดชอบหลัก 3. ระดับสำหรับเจ้าหน้าที่ การเข้าสู่ระบบโดยชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน 1. คลิกเพื่อเข้าสู่ระบบ ใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน คลิกเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบจะมีปุ่มออกจากระบบ